เลขนี้มาแน่คอหวยแห่ซื้อเลขผอ.กองสลากคนใหม่ เชื่อเป็นเลขนำโชค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ และแล้วนะคะ กองสลากนะคะ หรือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ได้ ผู้ที่มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีมติเห็นชอบและอนุมัติแต่งตั้งพันโทหนุน ศันสนาคม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กำหนดอัตราค่าตอบแทนคงที่ในอัตรา สองแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือน โดยในระหว่างอายุสัญญาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะปรับขึ้นค่าตอบแทนคงที่ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมของทุกปีในอัตราไม่เกินร้อยละสิบของค่าตอบแทนคงที่ที่ผู้รับจ้างได้รับ โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ระบุในสัญญาจ้างผู้อำนวยการ สำหรับประวัติของพันโทหนุน ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลคนใหม่นะคะ เริ่มจากการเป็นบอร์ดสำนักงานสลากกินแบ่งในยุคคสช.นะคะ ก้าวสู่ตำแหน่งผู้บริหารล่าสุดสูงสุดขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของเก้าอี้บิ๊กกองสลากเลยนะคะ นั่งเก้าอี้ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สำหรับประวัติของพันโทหนุน หรือที่ใครๆเรียกว่า เสหนุนนะคะ เป็นบุตรของพลอากาศนิยม ศันสนาคม อดีตผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อย พระจุลจอมเกล้านะคะ ท่านจบการศึกษา จาก เตรียมทหารรุ่นที่ สามสิบเอ็ด รุ่นเดียวกับ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กนะคะ ที่ปรึกษาสบเก้านะคะ นอกจากนี้นะคะ เสหนุนยังเป็นนักเรียนนายร้อยจปรรุ่นที่ สี่สิบสอง โดยสมัยเรียนยังเป็นนักเรียนลักบี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาโท บริหารธุรกิจ มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านเคยดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ก่อนเข้ามามีบทบาทในสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในสมัยรัฐบาล คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นะคะ โดยได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าคสช.ให้มาจัดระเบียบและกวาดล้างมาเฟียในกองสลากนะคะ ซึ่งต่อมานะคะ ได้ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะซึ่งมีบิ๊กแดงหรือพลตรีอภิรัชต์คงสมพงษ์นะคะยศในขณะนั้นนะคะนั่งเป็นประธานบอร์ดของกองสลากอยู่นะคะกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะท่านก็ได้รับตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการระดับสิบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ซึ่งท่านได้รับตำแหน่งใหม่นี้นะคะเป็นผู้อำนวยการกองสลากนะคะหรือผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นลำดับที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งคนใหม่ของกองสลากในลำดับที่ยี่สิบเอ็ดนะคะแน่นอนนะคะบรรดาคอหวยแห่ซื้อเลขสองหนึ่งหนึ่งสองนี่เกลี้ยงแผงนะคะ พอเชื่อว่าเลขนี้ต้องมาชัวร์นะคะเลขนี้จะเป็นเลขนำโชคให้กับทุกคนว่าอย่างนั้นนะคะนี่ก็คือการแต่งตั้งผู้อำนวยการกองสลากคนใหม่นะคะซึ่งบรรดาคอหวยก็แห่ซื้อเลขทันทีนะคะสวัสดีค่ะ